ก็มาดีครับ ไปแล้วอะครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว เย็นเลยมึง เย็นทั้งบาง อ้าว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเล่น สี่ ตัวละครใน หนึ่ง เกม เอาว่าโกงกันให้สุด เอากันให้สุดนะครับ มีคนขอมาว่าเฮ้ย ถ้าเล่นคู่กันอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ ส่วนซับผมกด auto นะ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่มันเดมันดันแบบเต็มเฉยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจเนาะ ก็คือผมกดอย่างเงี้ย auto เลยอะแล้วมันมาแบบนี้ ก็เอาเล่นกันตามนี้แหละครับผม ส่วนคิดรอนะครับ ใส่ในส่วนของสามไคโดนะสามไคโดสามไคโดนะครับ ส่วน S กับยามาโตะนะครับ ก็ใส่ในส่วนของลูฟี่แบบนี้สองเหรียญนะ เป็นประมาณนี้นะครับ ใครชอบเซตไหนก็เล่นเซตนั้น นี่คู่กันเป็นไง ความสูงเธอห่างกันเหลือเกิน ส่วนคิดรอก็เป็นได้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอเค ในเมื่อเราจัดทีมกันได้แล้ว งั้นเข้าเกมไปกันดีกว่า เข้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ เดี๋ยวฟาด อย่างนี้มันต้องฟาด อย่างนี้ค่อยอยากฟาด <laughs> ค่อยขอฟาดได้บ่ค่อยขอฟาดหน่อย อ้าวเฮ้ยชิบหายกดผิด วึบวึบโอเค แม่จ๋าที่หนูอยากได้ไอ้ยะ ไม่โดนนะจ๊ะแม่ แม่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 ติดอะ S อะ S มาทำไมอะ S เนี่ย S S S ทำไมทำกันอย่างนี้ อ้าวขอบคุณครับ โหตีสวยๆสิครับอย่างนี้ โอ้โหฟี่ โอ้โห ฟี่โหดเกินไปแล้ว ไปเล่นฟี่ดีกว่ายามาโตะ อย่าเล่นหนูเลยยามาโตะ เล่นฟี่เถอะ ทุบ ขอทุบ ขอทุบคืน ขอทุบคืน เอ้ย เวละกดผิด จะเปลี่ยนร่างสินะเธออ่ะ ฉันไม่ให้เธอเปลี่ยนหรอกจ้ะ เอ่อ โซโล โซโล โอนิกิริไหม โดนได้นะ โอ้โห ตีโซโลดอกละ เห็นไหมว่าดอกละเท่าไหร่อ่ะ คือเลือดไม่ลดด้วยอ่ะ โอนิกิริคือเราโดนซัดปิวไง ตาย อุ๊ย ทำไมเราโดนด้วย เอ้ย เฮ้ย อีหยังมันอ่ะ เฮ้ย นานนี้ อะไรวะ โอเคมา เป็นคิดรอกันบ้างนะครับ ยังไงคู่นี้ก็ป่วนเช่นเดิมเนาะ มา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 โซโลอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวผมไปตัดเลือดขอหน่อยเนาะ โอนิกิริไหม เธอไม่บูอ่ะ ฉันบูนะ โอเค งั้นฉันไปบูตรงนู้นดีกว่า วับ มัน มันบูทไงประเด็นอ่ะ คือมันบูทไงเออ ถ้าบูทหายอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ปัญหาเว้ย เออเนี่ยเห็นป่ะ บูทหายไม่ใช่ปัญหาเว้ย ปั๊บ โอเค จบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แม่แม่หยุดเลยแม่หยุดเดี๋ยวนี้ น่าจะได้เนาะโอเคแต่ไม่มีคนกันนะดิ ไอ้ยะ คิดไอ้รอ รอรอ รอ รออย่าพึ่งรอแอะ จะเอาอ่ะขอได้ไหมอ่ะ ขอเออจะเอาอ่ะเฮ้ยชิบหายอื้อหือ เต็มหน้าเลยกู เอ้าไม่กันไม่กันนี่แน่เห็นนะ เดี๋ยวเด้งเลือดนะครับ โอเคหน้าด้านดึงแม่งเลย คือยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าแล้วไงหน้าด้านแม่ง มันเอาเฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าหน้าด้านคืนมึงอย่ามึงอย่า ปึ๊บเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันไหมทันไหมคิงหนึ่งศูนย์โอเคขอบคุณอ่ะ เกมที่สองนะฮะแต่ว่าในเกมนี้เราจะขอเปิดในส่วนของคิดรอก่อนเนาะสลับกันสลับกันนะฮะ ยังไงผมก็หลังจากที่เล่นนะ เห็นชัดเจนเลยอะว่าคู่นี้มันแม้ว่าจากคนละสีแต่แม่งเล่นได้ว่ะ ตรงๆเลย อึ๊บโอ้โหอะไรอะอย่าโอ้โหเธอจะ skill อะฉันรู้ ไม่ได้แดกกูหรอก โอเคกูไปละ แม่งก็แรงเกิน มันแรงเกิน อ่าดึงไปดึงไปดึงไป โอ้โหคิงคิงคิง มันเอากูแล้วตีซะแรงเลย ยามาโตะนะครับ อายะ อึ๊บ ขอเลือดก่อนได้ไหมอ่ะเออขอขอเลือดก่อนเออแค่นี้แหละก็จบ เธอตีเราไม่เข้าอ่ะเอ้ยเข้าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตีเข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิง คิง คุณเล่นตูดผม คุณเสียบผมทำไม ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ ข้างล่างใครวะ โอเคเรากันข้างบนนะกันธงดีกว่า ฮุบบุ๊บ โอ้โห ขอสักดอกขอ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 สักดอกได้ไหมกัดฟันเลยเนี่ย โอเค วิโดนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งไกลด้วยอ่ะโอเครอดตัว สวยอ่ะก็มาดีครับ ก็มาดีครับไปแล้วอ่ะครับผมไปแล้วครับไปแล้ว เย็นเลยมึงเย็นทั้งบาง อ้าวทุบนะทุบนะ ทุบนะอุ๊ยแม่งหลบได้ บึ๊บ โหดไหมอะโหดไหมอะขอสักทีได้ไหมเออขอสักที เดี๋ยวข้างล่างเพื่อนน่าจะกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงลงไปช่วยนะครับเดี๋ยวลงไปช่วยนะขอ เฮ้ยกันธงดิเฮ้ยเฮ้ยกันธงไปไหน เฮ้ยกันธงก่อนโถเอ้ย โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยแม่โถเอ้ยแม่แม่มานี่ก่อนแม่ แม่แม่มานี่ แม่แม่มานี่ก่อนโอ้โหทุบสองที่ตายเลย โหดไปปะวะ บึ๊บ เอาดึงธงดึงธง ขออยู่ผมไม่กลางข้างบนเด้อ บึ๊บ เวแล้วไง เวแล้วไง โอ้โหเต็มดอก โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค กัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ไม่ตายอ่ะมาดิหูยดูแต้ม มันน่านัก คู่นี้แม่งแจ่มจริง เป็นตั้งแต่เล่นมานะผมสรุปอย่างนี้เลย แม่งเป็นคู่เดียวที่เล่นสองสีได้โดยที่กด auto สรุปอย่างนี้เลยคือไอคลิปนี้เกิดขึ้นเพราะมีคนขอมาเว้ยว่าเฮ้ยแอดเล่นคู่นี้หน่อยได้ไหมชิปหาย ดีชิปหายที่พูดเนี่ยคือผมบอกเลยใครมีมึงเล่นเลย คือเป็นคู่แรกที่ผมจะบอกว่า ปกติเนี่ยผมจะบอกให้เล่นคู่สีเดียวกันปกตินะแต่ไอ้คู่นี้ผมบอกเลยมึงเล่นเลย <laughs> โอกาสชนะมึงสูงมากเออแม้ว่าซับมันน้อยกว่าเป็นสิบแต่แม่งเล่นได้ มันได้จริงๆเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าเวลแปดสิบแม่งทุบซับ ทุบซะไม่เกรงใจใครอ่ะโอเคนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นภาพกันอย่างชัดเจนเฮ้ยคู่นี้กูแนะนำใครมีมึงมึงคู่เบต้าแต่คนละสีมาแล้วเล่นได้เลยนะครับ